ทำบ้านให้เป็น smart home แบบง่ายๆ สั่งงานด้วยเสียง เริ่มต้นแค่พันกว่าบาท ด้วย Mi Smart Speaker
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ทุกวันนี้นะครับเราสามารถทำบ้านของเราให้เป็น smart home ได้ง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่า Technology สมัยใหม่นะครับถูกออกแบบให้ทำงานง่ายขึ้น และมีราคาที่ถูกลงมากๆ ถ้าใครที่ต้องการจะเริ่มต้นระบบ smart home ในบ้านของคุณนะครับ ผมแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วย Smart Speaker แบบตัวนี้ เพราะว่า Smart Speaker ตัวนี้แหละจะเป็นศูนย์กลางของการสั่งงานอุปกรณ์ smart home ทั้งหมดในบ้านของคุณ มันสั่งงานได้ด้วยเสียง และรองรับระบบ Google Assistant ซึ่ง Google Assistant รองรับภาษาไทยใช่ไหมครับทำให้เราสามารถสั่งงานอุปกรณ์ตัวนี้ไปยังอุปกรณ์ตัวอื่นๆ ได้ด้วยเสียงเป็นภาษาไทยด้วย โอ้โห พอเป็นภาษาไทยแล้วทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยนะฮะ คราวนี้นะครับคุณจะซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถสั่งงานผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลย Smart Speaker ที่ผมใช้อยู่นี้นะครับ ยี่ห้อ Mi ครับ นี่คือ Mi Smart Speaker ราคาเพียงแค่ 1,690 บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าเงินแค่พันกว่าบาทก็ทำให้คุณสามารถเริ่มต้นความเป็น smart home ได้แล้วนะครับ แล้วใช้งานง่ายมากนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้านคุณ แล้วผูกเข้ากับ Google Home App นะครับ คราวนี้คุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านทาง Google Assistant ได้เลย ลองดูไหมครับ โอเค Google เปิดเพลงรถคันเก่าของอะตอม
โอเค เดี๋ยวจะเปิดเพลงรถคันเก่าของอะตอมชนกันให้ทาง YouTube Music นะ
แล้วเสียงดีด้วยนะครับ ลำโพงตัวนี้มี driver ขนาด 2 นิ้วครึ่งนะครับ กับกำลังขับทั้งหมด 12 วัตต์ แล้วรองรับระบบเสียงแบบ DTS Sound Studio ด้วยนะครับ เรียกว่าให้เสียง surround รอบทิศทางเลย นี่ แล้วก็มีไมโครโฟน 2 ตัว ซึ่งเราเอาไว้รับเสียงสั่งงานของเรา เราอาจจะนั่งอยู่ไกลๆสักนิดหนึ่งพูดเบาๆ ก็สามารถสั่งงานตัวนี้ได้แล้ว
ขาดการซ่อมแซมไม่ต่างอะไรจากรักเรา
โอเค Google Volume 2 เห็นไหมครับ อยากได้อะไรก็สั่งผ่านด้วยเสียงได้เลย ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ เพลงที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับ เปิดผ่านบริการอย่าง YouTube Music ถ้าหากคุณมีบริการเพลงอื่นๆที่คุณใช้อยู่นะครับ อย่างเช่น JOOX หรือว่า Spotify คุณก็สั่งผ่านบริการเหล่านี้ได้ผ่านทางลำโพงตัวนี้เลย ง่ายมาก แล้วไม่ใช่แค่สั่งเปิดเพลงได้อย่างเดียวนะครับ สั่งถามข้อมูลเหมือนค้นหา Google ได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างไหมครับ โอเค Google หยุดเล่นเพลง โอเค Google สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ 33 องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาและต่ำสุด 26 องศา
โอเค Google ถนนรามคำแหงรถติดไหม
มีการจราจรเบาบางในถนนรามคำแหงแขวงสะพานสูงเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร 10240
นี่เป็นไงครับ อยากรู้อะไรก็ถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้รับสายโทรศัพท์พูดคุยโทรศัพท์เป็น speakerphone ก็ทำได้นะครับ หรือว่าคุณจะให้ตั้งแจ้งปลุกแจ้งเตือนนะครับ อย่างผมเนี่ยผูก Google Calendar เอาไว้ ผมก็สอบถามได้ว่า โอเค Google วันนี้ผมมีนัดอะไรบ้าง
วันนี้มี2รายการ เวลา 14 นาฬิกาคุณจะมีประชุมกับลุงตู่ ถัดไป เวลา 16 นาฬิกาคุณจะมีรับแพทพีทที่โรงเรียน
โอ้โห นี่เดี๋ยวบ่ายสองผมต้องไปประชุมกับลุงตู่ ลุงตู่นี่เป็นมัคทายกของวัดหนองอีแล้งตรงนี้นะครับ จะไปประชุมเรื่องงานโกนจุกเจ้าอาวาส <laughs> นะฮะ แล้วก็ไปรับแพทพีทที่โรงเรียน เป็นไงฮะ นี่แจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เป็น Ecosystem เดียวกันของเขานะครับ พอเราซื้อเข้ามาในบ้าน เราสามารถผูกเชื่อมโยงเข้าไป แล้วก็สั่งงานผ่าน Smart Speaker ตัวนี้ได้ด้วย ถ้าคุณมีเครื่องฟอกอากาศ คุณก็สามารถสั่งเปิดเครื่องฟอกอากาศได้ แบบนี้ โอเค Google เปิดเครื่องฟอกอากาศ
โอเคกำลังเปิด Mi Air Purifier 2S
ถ้าคุณมีหลอดไฟอย่างยี่ไลท์คุณก็สามารถสั่งเปิดปิดไฟได้แบบนี้โอเค Google เปิดไฟ อ๋ออยากเปลี่ยนสีไฟไหมครับ โอเค Google เปลี่ยนสีหลอดไฟเป็นสีเขียว นี่เป็นไง Mi Smart Speaker ตัวนี้นะครับนอกจากจะเป็น Smart Speaker แล้วยังเป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเราจะต้องสั่งงานด้วยเสียงเขาไม่มีปุ่มให้กด pairing บนนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเค Google จับคู่บลูทูธ
โอเค ถ้าอยากต่อบลูทูธ ให้เปิดการตั้งค่าบลูทูธแล้วมองหาอุปกรณ์ชื่อ Bedroom Speaker
นี่เราก็จะเจอชื่อบลูทูธกด Connect เข้าไปพอ Connect เสร็จเรียบร้อยคราวนี้คุณก็สามารถเปิดเพลงฟังที่ลำโพงตัวนี้ได้แล้ว นี่เป็นไงครับ หรือว่าจะใช้พูดคุยโทรศัพท์ก็ทำได้ ถ้าคุณมี Xiaomi TV นะครับหรือว่า Mi TV Stick นะครับคุณก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แบบนี้ โอเค Google เปิด Bumblebee ใน Netflix
ได้สิ จะเปิดบัมเบิลบีในเน็ตฟลิกซ์นะ เดี๋ยวจะเปิดจากนี่อุปกรณ์เชื่อมต่อทีวี
Autobots, fall back! Get to the tower! Destroy the monster!
แล้วถ้าคุณซื้อ Mi Home Security 360 องศาคาเมล่ามาใช้นะครับ คุณจะสามารถสั่งงานด้วยเสียงแล้วเปิดภาพดูบนทีวีได้แบบนี้ โอเค Google Play Video Camera on Android TV เห็นไหมครับว่า Smart Home ทำได้ง่ายมาก ๆ เลย ผมทำได้คุณก็ทำได้ ด้วย Mi Smart Speaker ตัวนี้ ราคาเพียงแค่ 1,690 บาทเท่านั้นเอง เขาจะเริ่มจำหน่ายวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับ ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ อย่าลืมนะครับ วันนี้บ้านคุณเป็น Smart Home หรือยัง